สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลง อยากจะร้องดังๆ จะดำจะดำจะดำดาดาชาดาชาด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 าชาดำชาดำดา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  ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไป มองไปทางไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้ง ถนนก็ดูแปลกไป หัวเราะได้จนสุดทาง โลกช่างสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมาย ไม่รู้ว่าใครต่อใคร ทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันแลกกันทั้งนั้น รู้ไหมว่ามันถูกใจ รู้ไหมที่เธอบอกกันฉันได้อารมณ์ดี โอ้โอ้ อยากจะร้องดังดัง พูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดัง พูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉัน อยากจะร้องดังดัง คำที่เธอบอกกันว่ารักมากมาย ฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆ ก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป ฉันขอแค่เพียงสักวัน ให้ฉันได้ทำอย่างใจ ให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้า ก็เพราะว่ามันสุขใจ ฉันขอร้องมันออกมา ฉันสบายใจ โอ้โอ้ จะดาดาดำจะดำชะดำดาดาชะดาชะดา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 ดำชะดำชะดำดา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  อันนี้ดนตรีเนาะ อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมาย ฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป ฉันขอแค่เพียงสักวัน ให้ฉันได้ทำอย่างใจ ให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามันสุขใจ ฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ โอ้โอ้ ก็เพราะว่ามันสุขใจ ฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ โอ้โอ้ จะดาดาดำจะดำชะดำดาดาชะดาชะดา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 ดำชะดำชะดำดาดา ชะดาชะดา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 ดำชะดำชะดำดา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  อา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 อา อาอาอา อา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 จบไปแล้วนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเพี้ยนยังไงนี่ก็ขอโทษด้วยเนาะ ไม่ได้ตั้งใจเพี้ยนนะ แต่ชอบเพลงนี้มากเลย เพียงอยากจะร้องดังๆ